สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและให้ความกรุณาช่วยดูโฆษณาให้นะครับ ชวนชมหนึ่งคันเลยนะครับสำหรับคันนี้วัยรุ่นห้ามพลาดนะครับ ราคาไม่แรง รถปี สองพันเจ็ด นะครับ ตัวนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ Honda Jazz นะครับ ตัว Minor Change ปี สองพันเจ็ด หนึ่งจุดห้า นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามจัดทรงไว้ให้เรียบร้อย บอดี้เดิมครับ ถ้าใครชอบแนวนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รถมือเดียวป้ายแดงแบบนี้ ราคานี้สภาพปีเออหือน่าสนใจมากๆนะครับ ใครหาทรงนี้ไม่ต้องไปจัดเองครับ เขาทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็ลองชมดูนะครับ สนใจโทรเจรจารถอยู่คลองเจ็ดนะครับ ปทุมธานีแบบนี้เลยนะครับ ทรงงามๆ เอาไปใช้งาน รับรองหล่อๆเลยครับ ใครหาอยู่แนวนี้เป็น ห้า ประตูครับผม ของแต่งมีเพิ่มมาให้ครับ ลองอ่านรายละเอียดได้เลยนะครับ สำหรับผมชี้สปะชี้เป้านะครับ แล้วก็ชี้สภาพนะครับ ก็ดูแล้วเห็นว่าน่าสนใจแล้วก็น่าจะถูกตาถูกใจนะครับใครมีเงินสดก็โทรเจรจาสอบถามกันดูนะครับ ลองชมดูได้ ตัวนี้ก็หาข้อมูลได้นะครับ แฟนคลับแฟนเพจของ Jazz Club นะครับ มีคนใช้เยอะ การซ่อมบำรุงดูแลอู่เฉพาะของแต่งเพิ่มเติมมีหมดครับ ครบเครื่อง รับรองว่าถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับ ตัวนี้เอาไปใช้งานก็สบายครับ เขาจัดทรงหล่อเฉยๆ ไม่ได้ทำเครื่อง ก็ถือว่างามมากๆครับ ใครหาอยู่ห้ามพลาดครับ ตัว Minor Change ปี สองพันเจ็ด ข้างหลังก็มาด้วยซับวูฟเฟอร์นะครับ sub box มาให้ตึบๆนึบแน่นๆแน่นอนนะครับ รับรองใครชอบเครื่องเสียงก็เข้าทางครับ ใครชอบทรงแต่งก็มีครับ ลองชมดูได้ สนใจให้รีบโทรเจรจานะครับ รถสภาพสวยแบบนี้สำหรับผมกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ช่วยดูโฆษณานะครับ และถ้าใครสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็ตาม กดคลิกที่ลิงก์หรือกดคลิกที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ รายละเอียดก็จะขึ้นมานะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ถ้าชอบถูกใจเน้นให้โทรเจรจานะครับ หารายละเอียดให้กดคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ รายละเอียดราคาและเบอร์โทรจะขึ้นมานะครับ ขอบคุณครับ